ผลิตภัณฑ์ HemoHIM เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ ใช้เทคโนโลยีการผลิตทางชีวภาพโดยบริษัทโคมา B&H เป็นการรวมกันของสารประกอบใหม่ซึ่งเกิดจากการรวมกันของสมุนไพรสำคัญคือ ตังกุย โกฐหัวบัว และโบตั๋น ซึ่งเป็นสมุนไพรศาสตร์ตะวันออกเพื่อใช้ในการส่งเสริมการทำงานของภูมิคุ้มกัน และกระบวนการสร้างเม็ดเลือด HemoHIM ได้รับการค้นคว้าและวิจัยยาวนานถึง 8 ปี โดยสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งชาติประเทศเกาหลีใต้ ภายใต้การทำงานของทีมนักวิจัยของดร.โชซุงกิ
ช่วงแรกตอนเริ่มทำการวิจัยที่สถาบัน ผมเริ่มทำงานที่ห้องวิจัยภูมิคุ้มกันที่โรงพยาบาลสถาบันปรมาณูครับ ตอนนั้นโรงพยาบาลปรมาณูกับศูนย์วิจัยเป็นที่เดียวกัน ซึ่งตอนนั้น คนไข้มะเร็งที่มารับการรักษาฉายรังสีต้องลำบากมากเพราะภูมิคุ้มกันต่ำลง ระบบภูมิคุ้มกันพังจากรังสีได้ยังไง แล้วทำยังไงถึงจะเอาชนะมันได้ ผมทำการบ้าน2ข้อนี้ทั้งชีวิตครับ จริงๆ HemoHIM เริ่มด้วยแนวคิดจากศาสตร์ตะวันออก ไปเสริมและเติมเต็มในส่วนที่ศาสตร์ตะวันตกนั้นทำไม่ได้ ปรับและประยุกต์ให้เข้ากัน เราเริ่มด้วยแนวคิดแบบนี้นะครับ
ในช่วงแรกผลิตภัณฑ์ HemoHIM มีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูง และรัฐบาลได้นำมาให้ทีมนักวิจัยในสถาบันรับประทานเพื่อป้องกันอันตรายที่ได้รับจากการทำงานกับกัมมันตภาพรังสีเท่านั้น แต่เนื่องจาก HemoHIM มีประสิทธิภาพและคุณประโยชน์ในการฟื้นฟูและดูแลร่างกายหลายด้าน จึงได้เปิดโอกาสให้มีการจัดจำหน่ายอย่างแพร่หลายโดยบริษัทอะโทมี่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ชื่อ HemoHIM ตั้งแต่ปี 2009 ปัจจุบันผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HemoHIM กลายเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับสิทธิบัตรถึง 7 หมายเลข ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในธุรกิจประเภทเดียวกันติดต่อกัน 7 ปีซ้อนกับยอดขาย 300,000 กล่องต่อเดือน หรือ 2 ล้านล้านกล่องทั่วโลก HemoHIM ได้รับการจัดจำหน่ายไปยังประเทศต่างๆ กว่า 17 ประเทศ และเรายังคงเดินหน้าส่งต่อสุขภาพที่ดีไปยังผู้คนทั่วทุกมุมโลก ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HemoHIM